อำเภอนี้อยู่จังหวัดอะไรในภาคใต้
อำเภอคลองท่อมอยู่จังหวัดอะไรระหว่างสงขลาหรือกระบี่
กระบี่ เอ๊ะ
อำเภอคุระบุรีอยู่จังหวัดอะไรระหว่างพังงากับชุมพร
พังงา
อำเภอช้างกลางอยู่จังหวัดอะไรระหว่างภูเก็ตและนครศรีธรรมราช
ภูเก็ต
อำเภอช้างกลางอยู่นครศรีธรรมราชนะ
รู้มาก
อำเภอท่าแซะอยู่จังหวัดอะไรระหว่างชุมพรและปัตตานี
ชุมพร
ภูมิลงไป อำเภอบางแก้วอยู่จังหวัดอะไรระหว่างสุราษฎร์ธานีและพัทลุง
พัทลุง
ไอ้ภูมิ
ขึ้นมาเร็ว
อำเภอพระแสงอยู่จังหวัดอะไรระหว่างระนองและสุราษฎร์ธานี
ระนอง
ระนองลงไป
พอยกไว้ก็ไม่ดู
อำเภอมะนังอยู่จังหวัดอะไรระหว่างจังหวัดยะลาและสตูล
สตูล
ไป
ไหวไหม
อำเภอเบตงอยู่จังหวัดอะไรระหว่างยะลาหรือนราธิวาส
ยะลา